ด้านขวาหน่อยน้องๆ เอาแล้วกับ
สวสวัสดีค่ะ วันนี้เนี่ยไข่เจียวเนี่ยมีมีกิจกรรมที่น่าสนใจอยู่หนึ่งอย่างในรอบเจ็ดเดือนนี้ที่ไม่ได้ออกจากบ้านเลย ดูแล้วลองมาดูซิว่ากิจกรรมนี้คืออะไร ใครอยากรับชมเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ และถ้ากดแล้วไปดูได้เลยค่ะ ตอนนี้เรากำลังออกเดินทางแล้วนะคะ
คือเล่นเล่นแบบสนุกสนานกัน
เดี๋ยวเจอนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ไหนแล้วตอนนี้ลูก
ตอนนี้เนี่ยเราอยู่ที่จังหวัดสิงห์บุรี แล้วก็อยู่ที่สนามกีฬาสิงห์บุรีแล้วก็
เออ อยู่ที่สนามกีฬาจังที่อำเภอเมืองสิงห์บุรีนะคะ แล้วมีกิจกรรมอะไรกันคะ
เตะฟุตบอลการกุศลของที่ทำงานของคุณพ่อค่ะ
เออเนื่องจากอะไรคะ มาทำอะไร
เนื่องจากมีน้ำท่วมนะคะ พอมีน้ำท่วมเนี่ยที่จังหวัดนี้เนี่ยทางที่ทำงานของพ่อเนี่ยก็เลยจะเตะฟุตบอลการกุศลเพื่อจะได้จะได้เอาเงินการกุศลนะคะไปไปบริจาคให้
อ่า ร่วมกับ
กับ
ร่วมกับเอ่อจังหวัดสิงห์บุรีใช่ไหมคะ
จังหวัดสิงห์บุรี
ของสมของชมรมฟุตบอล
ชมรมชมรมฟุตบอลอาวุโสนะคะ
อ่าชมรมฟุตบอลอ่ามามามาร่วมกับจังหวัดสิงห์บุรีนะคะ
มา
โดยที่จะมีผู้ว่าราชการจังหวัดมาทำพิธีเปิดวันนี้ใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
อ่า
และเอาเงินการกุศลเนี่ยไปมอบกับผู้ประสบภัยในน้ำท่วมในจังหวัดนี้นะคะ
เออ เดี๋ยวจะมีกิจกรรมอะไรน่าสนใจ เดี๋ยวจะ
เดี๋ยวไปติดตามดูกันเลยนะคะ
โอเค
ไม่เอาสนามเด็กเล่นให้เด็กเล่นแต่ตอนนี้คือเล่นไม่ได้นะคะเพราะว่าเขามันปิดแล้วมันก็เล่นไม่ได้เพราะว่าโควิดน่ากลัว
เพื่อผู้ประสบภัยอุทกภัยน้ำท่วมในจังหวัดสิงห์บุรีในการแข่งขันในคู่แรกพบกันระหว่างทีมกองทัพบกช่องห้ากับอาภาสเตเดียม
ตอนนี้นะคะ
มีสำรองด้วยนะครับนะเพื่อความสวยงามครับ
บรรยากาศเนี่ยก็จะเขาก็จะเริ่มการแข่งขันกันแล้วนะคะ
ครับ
บรรยากาศที่อยู่ข้างหลังเนี่ยก็เขาก็จะเริ่มกันแล้วแดดร้อนมาก
เดี๋ยวต้องรอดู อ๋อพอดีเลย
ทีมพ่อสี
อันนี้คือทีมพ่อนะคะ
ทีมพ่อสี
เดี๋ยวเชิญท่าน
ทีมพ่อสี
ส้ม
นายกสมควรนะครับ
ส้ม ก็จะปิดสนามแล้วค่ะ เมื่อกี้แข่งรอบที่ สาม
สี่
แข่งรอบที่สี่แล้วก็เห็นพ่อ เห็นพ่อเตะอย่างสู้อย่างตายเลยแล้วก็ ก็เลย รีบวิ่งไปเอาน้ำให้พ่อมา อันนี้ก็คือพักเบรกก่อนก่อนที่จะต่อรอบที่สี่อีกครั้งหนึ่งนะคะ
ครึ่งหลัง
แล้วก็ จบ
โอเค
มีฝ่ายตรงข้ามสีแดงอ่ะหน้ามันแบบ
ชมรมฟุตบอลสถานีโทรทัศน์กองทัพบกช่อง ห้า ได้ร่วมกิจกรรมการแข่งขันกีฬาฟุตบอลเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในจังหวัดสิงห์บุรี ที่สนามกีฬากลางจังหวัดสิงห์บุรี ซึ่งจัดขึ้นโดยสมาคมสื่อมวลชนจังหวัด